สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอูก็จะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผลไม้นะคะที่มีน้ำตาลสูงนะคะ มันสืบเนื่องมาจากเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะ อูก็เขียนเรื่องน้ำตาลนะคะที่มีผลต่อสุขภาพของเรานะคะว่ากินน้ำตาลแล้วเนี่ยเขาบอกว่าแก่เนี่ยจริงไหมนะคะ ก็สรุปสั้นๆว่าจริงค่ะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องผิวพรรณของเราโดยตรง เพราะว่ามันไปเกาะกับพวกโปรตีน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องระบบของผิวของเราเนี่ย มันจะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันเสื่อมได้อย่างเร็วมาก แล้วก็แบบรวดเร็วเลยแหละ ถ้ากินน้ำตาลเยอะๆนะคะ แก่เร็วนะคะ แล้วก็สุขภาพก็จะแย่ด้วยนะคะ อันนั้นคือแค่เรื่องผิวเนี่ยยังแบบทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว สุขภาพภายในไม่ต้องพูดเลยค่ะ พอน้ำตาลสูงปุ๊บเนี่ยไขมันสูง ความดันโลหิตสูงนะคะ มันก็จะมาด้วยโรคที่จะเพิ่มมา ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันหัวใจนะคะ หลอดเลือดต่างๆเนี่ยจะตามมาอีกเยอะเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องน้ำตาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ หลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าก็เข้าใจในมิติว่าน้ำตาลน่ะคือน้ำตาลที่เราเห็นกันเป็นผงๆอย่างนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ น้ำตาลในไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นแป้งเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วก็กลุ่มที่เป็นผลไม้เนี่ยหลายๆชนิดเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงแล้วก็พลังงานสูงด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้อูก็จะมาบอกว่า 10 อันดับต้นๆเลยอะสำหรับผลไม้ที่น้ำตาลเยอะแล้วก็พลังงานสูงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อูอ่านแล้วก็คือเป็นอะไรที่อูแบบ ชอบกินทุกอย่างเลย บอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตัวเองอะถึงสุขภาพไม่ดีแล้วก็อ้วน เพราะว่าไม่มีความรู้ก็กินไปก็คือคิดว่าเอ้ยกินผลไม้มันไม่อ้วนหรอก แต่จริงๆแล้วกินผลไม้เนี่ยมันอ้วนเหมือนกัน ถ้าเป็นผลไม้ที่มันทำให้เราอ้วนได้ คราวนี้มาฟังกันค่ะว่า มีผลไม้อะไรบ้างที่เราต้องควบคุมปริมาณการกินละกัน จะบอกว่าเราไม่กินเลยเนี่ยบางทีมันเป็นไปได้ยากเนาะ เราก็แค่ลดปริมาณการกินให้พอเหมาะพอควรแล้วกันนะคะ แล้วก็อย่าเข้าใจผิดว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของน้ำตาลที่เป็นผงๆที่เราเห็นกันอย่างเดียว อยู่ในแป้งก็เปลี่ยนสภาพเป็นน้ำตาล อยู่ในผลไม้ก็เป็นน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะ มาว่ากันที่ผลไม้ชนิดแรกเลยนะคะ ก็กล้วยค่ะ กล้วยมันมีหลายชนิดนะคะ แต่ว่ากล้วยไข่เนี่ยปริมาณน้ำตาลสูง แล้วก็พลังงานสูงเช่นเดียวกันนะคะ กล้วยไข่2ลูกเนี่ยประมาณ 120 กิโลแคลเองนะคะ <laughs> ก็ใช่ย่อยเลยนะคะ น้ำตาลสูงด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ อันต่อมาค่ะ อันนี้อูชอบดื่มเช่นเดียวกันค่ะ น้ำมะพร้าวค่ะ ยิ่งมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เขาบอกว่ามะพร้าว1ลูกเนี่ยประมาณ 150 กิโลแคลนะคะ แล้วก็น้ำตาลสูงด้วยนะคะ แล้วแก้วนึงอะ มะพร้าวน้ำหอมเนี่ย ลูกเดียวไม่พอหรอก เมื่อก่อนน่ะอูไม่แปลกใจเลย ตอนที่ทำงานสมัยก่อนยังเป็นผู้แทนยาอยู่อะ ข้างๆบริษัทอะมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ที่เขาจะขายน้ำมะพร้าวที่อร่อยมาก อูกินไปกินก๋วยเตี๋ยวทีนึงนะ ต้องกินน้ำมะพร้าวไม่ต่ำกว่า3แก้ว แล้วคิดดูดิก๋วยเตี๋ยวชามนั้นมันอาจจะแค่แบบ200กิโลแคล ซัดน้ำมะพร้าวไป3แก้วเนี่ย อูว่ามันซัดไปเป็นพันกิโลแคลแล้วมั้ง คือตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่ากินแล้วมันจะอ้วน ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมบวมๆฉุๆแล้วก็สุขภาพไม่ดีนะคะ เพราะแก้วนึงเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้มะพร้าวเนี่ย2ลูกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปคำนวณเล่นๆคร่าวๆกันดูนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะขนุน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ชอบกินเช่นเดียวกันนะคะ ขนุน1ขีดนะ ก็แค่120กิโลแคลเอง น้ำตาลก็ไม่ต้องพูดเนาะ เยอะเลยแหละ อันนี้ก็ที่บ้านอาก็ชอบเอามาให้เป็นประจำนะคะ แม่ก็มือปอกขนุนอันดับหนึ่งนะคะ อันต่อมาค่ะ ทุเรียนจ้า ทุเรียนนะจ๊ะ แค่1เม็ด 1เม็ดแบบกลางๆนะ ไม่ใช่เป็น1เม็ดแบบใหญ่ๆนะ ก็อย่างเบาๆก็80กิโลแคลเท่านั้นเอง น้ำตาลไม่ต้องพูด พวกนี้น้ำตาลสูงทั้งนั้นนะ อูบอกเลยว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อูชอบมาก แต่หลังๆนี่ก็พยายามแบบเบาๆลงนะคะ ก็ต้องยอมใจอะว่าถ้าเกิดว่ากินทุเรียนเข้าไปวันนั้นอาจจะไม่ต้องกินข้าวอีกเลยนะคะ อันนี้ ก็ลองคำนวณง่ายๆดูนะคะ แล้วก็อันต่อมาค่ะ มะม่วงจ้า บ้านอูนี่เป็นสวนผลไม้จ้า มะม่วงน้ำดอกไม้ที่บ้านเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็น้อยแล้ว เพราะว่าแบบไม่ค่อยมีคนดูแลสวนนะ ปู่ย่าก็อายุเยอะแล้ว ท่านก็ไม่ได้ทำเหมือนสมัยก่อนนะ แต่แบบก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะกินมะม่วงน้ำดอกไม้ที่อื่นได้มากนัก เพราะว่ามันไม่อร่อยเหมือนสวนบ้านเรานะ ไม่ได้อวยนะ แต่บอกเลยว่า อาจจะเพราะดินที่บ้านค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ มะม่วงที่บ้านเรามันเลยหวานอร่อยมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เลยแบบผอมลง เพราะไม่มีมะม่วงที่บ้านกินนะ บอกเลยจ้ะ1ซีกนะ แค่ซีกเดียวก็คือครึ่งหนึ่งอะของลูกอะ ประมาณ100กิโลแคลเท่านั้นเอง น้ำตาลไม่ต้องพูดสูงมากเช่นเดียวกันนะจ๊ะ หน้ามะม่วงข้าวเหนียวก็ระมัดระวังกันนะจ๊ะ ต่อมาจ้ะ ลำไย ลำไยจ้า ลำไยอีดอทั้งหลายนั่นนะจ๊ะ 5ลูก 75กิโลแคลเท่านั้นเองนะจ๊ะ นี่แค่5ลูกนะ ฉันกินทีเป็นพวง บอกเลย ไม่ต้องคำนวณเลยว่ากี่แคลนะ น้ำตาลไม่ต้องพูด ทะลุปรี๊ดกันไปเลยนะจ๊ะ อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เห็นเพื่อนบางคนชอบกินนะ มะขามหวาน มะขามหวาน3ฝัก แค่3ฝักนะ 3ฝักเล็กๆ ไม่ใช่3ฝักแบบเป้งๆนะ 180กิโลแคล น้ำตาลไม่ต้องพูด หวานปรี๊ดขนาดนั้น บางทีหวานเข็ดฟันน่ะ แต่อูเป็นคนไม่ชอบกินมะขามหวานเท่าไหร่ เพราะว่า มันเสียวฟัน แต่มะขามเปรี้ยวก็ใช่ย่อยนะ ที่เขาไปทำแบบเปรี้ยวๆแล้วมาทำให้หวานน่ะ อันนั้นก็น้ำตาลสูงเหมือนกันนะ อย่าหาทำนะ <laughs> บอกว่ามะขามหวานแบบกินแล้วอ้วนใช่ไหม กินมะขามเปรี้ยวแทนไม่รอดเช่นเดียวกันนะ ต่อมาจากเงาะจ้ะ เงาะ5ลูก 150กิโลแคลเท่านั้นเอง นั่นแหละนะ ข้ามไปเลยนะ ชอบกินเหมือนกัน แต่แบบต้องทำใจนะ อันต่อมาน้อยหน่าจ้ะ อันนี้ก็อาจจะดูเบาหน่อยนะ 1 ลูก 80 กิโลแคล แต่ว่าก็ใช่ย่อยนะ แต่อูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ไม่ทุกข์ใจ <laughs> น้อยหน่าไม่ค่อยชอบนะ แต่ก็เห็นแบบหลายๆคนชอบกันนะ แล้วก็อันนี้ชอบ อันนี้ชอบนะ ละมุด อุ๊ยตายแค่2ผลน่ะ 120 กิโลแคลอรี่ ช้ำใจเหลือเกิน <laughs> คือมีความรู้สึกว่าฉันจะกินอะไรได้บ้างนะ แต่ก็ต้องยอมรับอะ ว่าเราโชคดีเราอยู่ประเทศไทยมีผลไม้อะไรให้กินเยอะแยะมาก แต่ก็คือแบบมันก็ต้องเบาๆอะ ต้องเบาๆ 10 ชนิดนี้ฟังแล้วก็รู้ไว้แบบเราต้องตระหนักอะว่า มันน้ำตาลสูงจริง คือก็ไม่ได้บอกว่ากินไม่ได้นะ แต่เราก็ต้องยอมรับอะว่าถ้าเกิดเรากินมาแล้วเนี่ยในแต่ละวันน่ะ เราอาจจะต้องลดอย่างอื่นลงนะคะ คือถ้าจะกินต้องทำใจว่าอาจจะอ้วนขึ้นในช่วงนั้น หรือว่าต้องลดอย่างอื่นลง ลดข้าวลง เพราะว่าแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเช่นเดียวกันในแต่ละวันของเรา เราต้องกินข้าวใช่ไหม ก็ต้องลดข้าว ถ้ากินผลไม้พวกนี้เข้าไปนะ แล้วก็ ต้องออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายให้แบบ เผามันออกไปอะ คือวันไหนคืออย่างหน้าทุเรียนอย่างเงี้ย ก็ชอบกินทุเรียนนะคะ กินไปปุ๊บเนี่ย วันนั้นไม่ต้องกินข้าว ก็กินแบบเป็นไข่ต้ม กินโปรตีนเข้าไป กินโปรตีน แต่ไม่กินข้าว ถ้าจะแบบโหยมากก็จะกินข้าวนิดนึง เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันสูงแล้ว ถ้ากินโปรตีน กินข้าวเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเพิ่มน้ำตาลได้อีกนะคะ แต่ว่าอูกินข้าวกล้องไง มันก็เบาบางหน่อยนะคะ แล้วก็ต้องพยายามเอาออก ต้องพยายามออกกำลังกายด้วย cardio ให้มันเผาผลาญออกนะคะ แล้วก็แต่ส่วนหนึ่งอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบริหารร่างกายมาอย่างสม่ำเสมออะค่ะ กล้ามเนื้อของเราอะมันก็จะแข็งแรง พอกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะเผาผลาญได้ดีขึ้น ก็อาจจะมีทางเลือกในการรับประทานอาหารมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เป็นสาระที่อู้นำมาฝากกันว่า 10 ผลไม้นะคะ ที่น้ำตาลสูงนะคะ กินมากอ้วนฟันธงแน่นอนนะคะ ต้องระมัดระวังในการกิน แล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าจะเลือกรับประทานนะคะ วันนี้อูก็มาฝากกันแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ